เอาละครับ เราจะมาต่อสู้กับ เอ่อ บอส wasp แต่ไปตรงตัวตัวต่อแหละ ก็เหมือนบอสตัวอื่นเลย มีพลังมีอะไรเหมือนกัน เฟสแรกไม่มีอะไร ไอ้นี่คือห้าม ห้าม ห้าม ห้ามโดนมันตี แค่นั้นแหละ พอเราต้อง บริหารเลือดอะ แต่ถ้าใครโชคดี โชคดีมี มีดูดเลือดก็ ก็ไม่เป็นไร แต่นี่ผมใส่โจมตีอย่างเดียวนะ แต่นี่แบบผมใส่ damage กับสายโจมตีอย่างเดียว เลยต้องระวังหน่อย แล้วก็ย้ายมันเข้ากำแพง เนี่ย เนี่ย นี่แหละ <laughs> นี่ผมว่าทำไมผมถึงต้องถอยมัน โอ้ย เออ อย่านะมึง อย่าเข้ากำแพง พอละ แล้วมันมันจะ cooldown มั้ง นี่แหละ อัดเวทมนต์ มานี่เลยครับ อืม เจอวิชายูโดกูเข้าไป เออ ก็นั่นแหละ ผมพูด ผมพูดถึงไหนแล้วนะ เออ มันต้องบริหารเลือดให้ระวังหน่อยอะ เอือ อืม อืม ผมเป็นสาย damage ผมไม่ใช่สายดูดเลือดซะด้วย ยิ่งแบบนี้เลยนะ ยิ่งเข้าใกล้กำแพงผมยิ่งไม่ ยิ่ง ยิ่งไม่ค่อยไว้ใจเลย เมื่อไหร่มัน มันใกล้ มันใกล้กำแพงทีไรมันจะทำงั้นตลอดอะ อืม รอบนี้ cooldown เร็วขึ้นเว้ย เอื้อ กูตาย กูตายแน่ๆ อะไร เอื้อ <laughs> นี่เลยผมว่าทำไมต้องบริหารเลือด แถม cooldown เร็วด้วยนะรอบๆเนี้ย อืม ไม่ไว้ใจเลย อืม แย่มันนะ มันก็แย่กูเหมือนกัน อ๋อ บักแดกอ่ะ บักแดกเลยมึง ให้มัน ผลักให้มันออกจากกำแพง ดีนะกรอกช่วยชีวิต เอื้อ เต็มเต็ม ติดอ่อนแอไป อืม